สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาเปิด ถุงอบนะคะ ตัวนี้ เป็นอโกนิมาค่ะ พอดีตอนที่ได้มานะคะแล้วปักชำเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ แต่ว่าก็ทำการรีบทำการปักเอาไว้ในดินนะคะ แล้วก็ปิดถุงอบไว้ เดี๋ยววันนี้ป้อมจะมาเปิดถุงให้ทุกคนดูนะคะ ว่ารากเขาเป็นยังไง ตัวนี้อบได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ โอเค ใบก็จะหักหักโค้งลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้นี่ป้อมใช้เป็นถุง เอ่อ ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้ใหญ่มาก มันก็เลยทำให้ใบเขาอาจจะโค้งลงตกนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวพอเขาเจอแสงก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ ก่อนที่ป้อมจะเปิดถุงเนี่ย เมื่อ สองสาม วันก่อน ป้อมก็ค่อยๆแง้มลงแง้มลงนะคะ คือพอตอนตกเย็นช่วงค่ำอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ค่อยๆเปิดถุงออกมานะคะ ให้เพื่อให้เขาชินกับอากาศ แล้วก็ลองดูว่าใบเขาจะเหี่ยวไหมอะไรไหม ที่เห็นมันโค้งๆลงไม่ใช่ใบมันตกนะคะ มันยังมีความชุ่มชื่นอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าที่โค้งลงเป็นเพราะว่าป้อมเอาใส่ไว้ในถุงที่มันเล็กเกินไปเนี่ยค่ะ ตอนแรกคือเขายังไม่มียอดแทงออกมานะคะ คือตอนเนี้ย มันมียอดแทงออกมาแล้วก็แสดงว่ารากข้างล่างน่าจะเดินดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูรากข้างล่างกันดูนะคะ โอเค นี่ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะทุกคน นี่ดูรากเขา ค่ะ ก็ประมาณนี้เลย ตอนที่ได้มานี่คือตัวด้านล่างก็คือตัดยอดมาเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆก็แนะ ก็ได้ความรู้จากเพื่อนหลายคนมาค่ะ ว่าตัวเนี้ยเขาค่อนข้างชำง่ายนะคะ แล้วก็รากจะออกง่ายด้วย ทีนี้ป้อมจะทำการปลูกเขาด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ มีเป็นดินเพาะชำเก่าก็ผสมไปในนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเติมธาตุอาหารให้เขานิดนึง ก็คือใช้ปุ๋ยหมักไปนิดนึง ใครไม่มีก็ใส่เป็นพวกมูลวัวหมักก็ได้นะคะ สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ ใช้ขุยมะพร้าวหรือว่าเศษ พวกก้อนหินอะไรก็ได้ค่ะ ที่ใหญ่ๆก็ลองจับลองก้นกระถางไว้ นะคะ เพื่อไม่ให้ดินมันไหลออกไป โอเค การวางเขาลงเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รดน้ำได้เลยนะคะ โอเค นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางใน เอ่อ ที่โดนไม่โดนแสงโดยตรงก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งปลูกเราก็จะเอาวางไว้ในบริเวณร่มก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูว่าเดี๋ยวใบเขาก็จะค่อยๆชี้ขึ้นเองค่ะ ตัวนี้ไม่เป็นไร ไม่ได้เรียกว่าใบตกนะเพื่อนๆ เพราะว่าเอาใส่ในถุงแล้วมัดเขาไว้มันก็เลยเหมือนโค้งลงอะค่ะ นี่ไม่เป็นไร ตัวนี้เขียวหมื่นปีตัวนี้ก็ เอ่อ ทำการ ปักชำแล้วควบแน่นเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ประมาณสัก ห้าหก เดือนแล้วค่ะ ตอนได้มาก็ประมาณแค่สาม เอ่อ สามใบเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เริ่มเป็นต้นใหญ่แล้วค่ะ ตัวนี้ แล้วก็กวักดำ กวักดำก็เหมือนกัน กวักมรกตดำ นะคะ ตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก หกเจ็ด เดือนเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ชำควบแน่นเหมือนกัน ชำใส่ถุงเหมือนกัน จน ตัวนี้ค่ะได้หน่อแล้ว นี่แทงหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ กวักมรกตดำ เขาก็เกิดจากแค่ เอ่อ ก้านกวักมรกตดำตัวนี้ก้านเดียวค่ะ ป้อมก็ใช้วิธีการควบแน่นเหมือนกัน ปักชำแล้วก็ควบแน่นเขานะคะ การปักชำนะคะ เพื่อให้รากเขาออกได้ไวเนี่ย การที่เรา เอาเขาใส่ในถุงนะคะ ประโยชน์ก็คือเพื่อลดการคายน้ำนะคะ ของใบนั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาคายน้ำเนี่ย ใบเขาก็จะตกจะเหี่ยวนะคะ แต่ว่าถ้าเขาอยู่ในถุงพลาสติกใช่ไหมคะ เวลาคายน้ำออกปุ๊บ น้ำที่เขาคายออกไปเป็นไอน้ำเนี่ย มันก็จะวนอยู่ในถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ จึงทำให้เขาใบไม่ตกไม่เหี่ยวเฉานั่นเองค่ะ เป็นการช่วยพืชอีกวิธีทางหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆลองดูนะคะ วิธีการนี้นะคะ มันก็ช่วยในเรื่องของการที่ให้พืชเนี่ยติดรากได้เร็วนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ มีประโยชน์ก็กดแชร์ได้นะคะ อย่าลืมติดตามช่องป้อมชวนปลูกนะคะ จากช่อง ยูทูบ แล้วก็ Facebook นะคะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆที่ป้อมทำกันมา เพื่อแชร์ประโยชน์สำหรับสายรักการปลูกนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ